เอาพี่น้องผม เบื้องหน้าของบ้ามีพามาเก็บเห็ดต่างจังหวัดพี่น้องออกมาทางโพนทองร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ คนเต็มป่าเลยพี่น้องสังเกตบ่เขาเจ้ามาเก็บเห็ดผอกันเฮือเขาเจ้ามาหยังกันบ่ฮู้สวัสดีครับต้องกั้งขั้นยูทายขั้นสั่นบ่ได้พี่น้อง ฝนตกแห้งเพราะว่า กล้องมันไปบ่ได้เลยมันถือฝน เดี๋ยวไปลุยกัน ตามคำขอของมวลหมู่สมาชิกเฮา
ต้องหาได้ไหนวะ
อีสานบ้านไข่นุ่ย
สามไข่แล้วนะ
ใส่เบิ่งดูได้อีหยังจังไหนเห็นหยังนี่
เห็ดหอ
อุ้ยเห็ดผอพี่น้อง โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ไหนอะ
แมันโอ้หักไหม ไปไปยัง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  เอา
ลูกมันน่ะ
ไป บู๊ยแน่นโนพี่น้องผม น้องแน่นโนคนสวย <laughs> เชียร์เป็นเชียร์พี่น้อง ใส่ทัพพี่เชียร์ ฝนตกฝนลงเขาว่าญาติเฮามาตลอด เอาไป มันมาสิพ่อเชียร์แนวนี่พี่น้องมันเป็นจังได เคยเจ็บเขาเคยเจ็บบ่เขาไปทางไหน เขาไปทางไหนเดี๋ยวไปเจอกัน พูนคน พูนคนฝนตกฝนลงหามาทางโพธิ์ทองร้อยเอ็ดนะพี่น้องเด้อเป็นป่าใหญ่มากๆบันคับน้ำเจียงพี่น้องผมบันคับน้ำเจียง มีแตะป่า ผู้ใดสิเข้ามาต้องมีน้ำมีเขาน้ำครับพี่น้องกันป่าหลงหลงป่าเนาะพี่น้องเนาะพุ่นนะคนโศกคนเชียร์เกินว่ามุนเบิดพี่น้องผม วู้เดี๋ยวก็ไปที่ตามเต็มอยู่ที่ช่องแดงเดี๋ยวบ้ามีท้ายเบิ้งจะเข้าเดี๋ยวสิแลนมารับเข้าเจ้าอันตรายพี่น้องฟ้าลงฝนตกอันตราย ไปขอเบิ้งผู้เข้าเจ้าเชียร์ก่อนเราเฮาจังอำลาพาจากกันไป โอ้ยตกแห้งพูดบึก ใส่ครับขอเบิ้งตาเนี่ยผู้ใดได้แล้วก็ได้ ว่าเป็นทีมงานเป็นเสียทีมเลยพี่น้องเป็นเสียทีมเลยว้าว ไปเบิ้งน้ำเพิ่นมีแตาห้อยเชียร์ มีแตาห้อยเชียร์ หมานบ่ครับผม
โอ้ยห้อมจะเข้ามา
ขอเบิ้งแน่คุณแม่เป็นจังไดเฮ็ดผออย่างนี้เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อโอ้นี่บ่
เอ้ยนั่นน่ะ เออมัน
นี่ดอกเฮ็ดผอ
นี่ละ
อ๋อใส่วิธีใส่อันนี้บ่เชี่ยว
นี่แล้ว
โอ้อาวุธพี่น้องบ่เป็นเสียมแม่นบ่
งาน
โอ้ จัดไป นี่ผู้หนึ่งผู้นี้ได้หลายบ่ครับผม คือฮอกกามาคือกันครับผมฮอกกามาขอบังตาด้วยนะครับโอ้ได้อยู่พี่น้องเอาขึ้นมานกว่าหมู่บาทผู้นี่ บุ้ยเอ้ย โอ้ถ้าเบิ้ง EP เต็มเข้าไปเบิ้งในช่องแดงพี่น้องขอเข้าช่องแดงก่อนขอบคุณครับ